มาดูลิซ่าจัดให้มีคนขอเพลงปูหนีบอีปิที่ลอสแอนเจลิสเต้นเพลงนี้สนุกจนได้เรื่องลิซ่าเจ็บไหม สวัสดีทุกคนค่ะ ในวันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายนนะคะ สมาชิก Blackpink แสดงคอนเสิร์ต Born Pink ค่ะ ที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าแฟนๆ ที่อยู่ที่นั่นค่ะ สนุกตื่นเต้น ดูเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ที่ลอสแอนเจลิสได้เป็นอย่างดีค่ะ เหมือนน้องลิซ่าร่างกายจะโอเคขึ้นมากแล้วค่ะ ชาร์จแบตมาเกิน 100% อีกแล้ว เรื่องนี้ค่ะทุกคนจำกันได้อย่างแน่นอนค่ะ กับท่าเต้นปูหนีบอีปีค่ะ เพลงลูกทุ่งจากประเทศไทยของเรา ที่ทางสมาชิก Blackpink นะคะ ได้ไปร่วมออกรายการ Knowing Boss ที่ผ่านมาค่ะ กับท่าเต้นเพลงนี้นะคะ ได้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก แฟนๆ นะคะ อยู่ทุกแวดวงการค่ะ เป็นต้องลุกยืนขึ้นเต้นค่ะ เมื่อมีเพลงนี้นะคะ อัพคลิปลงบนโซเชียลมีเดีย ยอดฮิตขนาดที่ยอดวิวพาร์ทที่น้องลิซ่าเต้นเพลงนี้นะคะ ทะลุ100กว่าล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ล่าสุดแฟนๆ นะคะ ขอให้น้องลิซ่าเต้นเพลงนี้ให้ดูหน่อย เมื่อน้องลิซ่าเดินมาอยู่ด้านหน้าเวทีค่ะ น้องลิซ่าก็เลยจัดให้ค่ะ เต้นท่าปูหนีบอีปีให้ดูเลย ปูหนีบอีปีอีปีอีปีค่ะ แฟนๆ ก็กรี๊ดดังมากๆท่าเต้นยอดฮิตนะคะ แฟนๆ ลืมไม่ลง และคงไม่ลืมอย่างแน่นอนค่ะ ลิซ่าตามใจบริงมากๆต่อมาในซีนนี้นะคะ สมาชิก Blackpink ค่ะ ได้เต้นเพลง Really ค่ะ อยู่ๆน้องลิซ่าก็เต้นในขณะที่เต้นนะคะ ไมค์ก็คงอยู่ใกล้ปากและฟันค่ะ แล้วพอน้องกระโดดเต้นนะคะ ซึ่งก็ทำให้ไมค์กระแทกฟันเข้าอย่างแรงค่ะ ก็น่าจะแรงอยู่จนน้องหยุดเต้นนะคะ และจับตรงที่ฟัน สักพักหนึ่งแล้วค่อยเต้นต่อค่ะ แฟนๆ ก็ได้แสดงความคิดเห็นกันว่า เอาลิซ่าสนุกจนได้เรื่องจริงๆเรื่องนี้นะคะผุดให้ขึ้นแฮชแท็ก SENSATIONAL LALISA ค่ะ แฟนๆ ต่างก็ออกมาทวิตข้อความกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ ที่ลอสแอนเจลิสกันอย่างล้นหลาม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าที่ช่องสไตล์ NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้